หอมเลย หอม ฮัลโหล test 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 เอาใหม่ครับหนึ่งสองสามหอมเลย
ก่อนจะหอมนะครับ
ครับ
เฟิร์สมีอะไรพิเศษมาจะมาบอกไม่ใช่เหรอครับ
แล้วครับพวกคุณนั่นแหละครับที่มีสิ่งพิเศษมาบอกแฟนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วครับผม
เมื่อวานยังเซอร์ไพรส์ไม่พอครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์อีก
ครับผมพอดีชิ้นงานเพิ่งเสร็จเลยครับเพิ่งเสร็จมาหมาดๆเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็ได้รับการแบบ approve จากผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ครับก็ save the date ไว้นะครับวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้
ครับผมเมื่อวานเรา
แต่วันนี้เมื่อวานเราเปิดโปสเตอร์ไปแล้ว
ต้องครับ
แต่ว่าวันนี้มีอะไรพิเศษมาแน่นอน ไปรับชมกันนะครับ
Jimmy C Dreamscape FanCon, 29 November 2025, Union Hall, Union Mall, and worldwide live streaming via TTM Live. See more information on all GMMTV social media platforms.
โอ้โห ค้างใจเลยอะ ครับยังไงก็ขอฝาก Jimmy C Dreamscape Fan Con ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ save the date ไว้นะครับวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ผมฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับผมรายละเอียดก็สามารถติดตามได้ทาง
ครับ
GMMTV ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยครับ
ครับ มี guest ไหมครับแฟนคอน
ฮะ
มี guest ไหมครับ
โอ้โห
อ๋อ
ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ยังว่างอยู่นะครับบางที จำตารางไม่ได้แต่อาจจะว่างครับลองดู
เฮ้ย
ครับเดี๋ยวว่ากันนะ
ครับครับเดี๋ยวว่ากันครับ
ครับ
ว่ากัน
ครับ
ครับผม ก็ผมขอเก็บบรรยากาศวันนี้ไว้ได้ไหมครับ เป็นความทรงจำของผม กับพี่ๆน้องๆทุกๆคน มาถ่ายรูปด้วยกันได้ไหมครับเอาง่ายๆสั้นๆเลยครับถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้ขอขอบคุณทาง MCC Hall นะครับและ The Mall Life Store บางกะปินะครับ ที่ให้สถานที่เราใช้ในวันนี้นะครับขอโทษขออนุญาตนะครับ MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิครับผมใช่ครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับ มีเพลงส่งท้ายครับผม ก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ ครับผม อ่ะ
ทวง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 
ในซีรีส์ไม่พออีกแล้วครับ outing ก็น่าจะพอแล้วนะครับ อะไรนะครับ
หอมเลย
อ๋อ
คุณไม่อยากไปทานข้าวแล้วเหรอครับ
พอดีได้ยินแฟนๆขอมา
อ๋อ เด็กในหัวต่างๆครับ ผมว่าเรามาร้องเพลงสุดท้ายกันดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวผมส่งเอง
อาจจะไปแปะในวันที่ fan con
ได้ ได้
เป็นเอง
ได้ ใช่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 
เอานะ
ฮะ
เป็น digital footprint แล้วนะ
ต้องคุณฟินเนาะ
คุณไม่ทำคุณโดนประจาน
นี่จะช่วยพี่จริงไหมเนี่ยฮะไอ้พวกนี้
อ่ะ
ครับ ฮะ
บอกให้สัญญา
สัญญาสัญญาสัญญา
อ่า
สัญญาครับ ฮะ สัญญาเออสัญญา สัญญา Next time next time
ค่ะ
ครับผม
สุดท้ายค่ะเรียกว่ารักได้ไหมป่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องสาวขอบคุณครับ
ไม่เขาว่าเขาช่วยเราเยอะ